สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องKUN XR นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังทั้งหมดของผมนะฮะเฮ้ย ของผมนะฮะ มาดูกันเลยนะฮะ เนี่ย ประมาณนี้มันจะเละๆนิดนึงห้องผม นะครับอันที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ300กว่าบาทนะ Scorpion นะ อันนี้ก็คือ Scorpion เหมือนกันนะฮะ แต่ถูกกว่า 200กว่าบาทเหมือนกัน อันนี้300กว่าบาทอันนี้200กว่าบาท อันนี้มันคือมันหัก ตรงนี้มันหัก ผมเลยเอาก็เทปมาปิด อันนี้รุ่น HG 8922นะฮะ รุ่นนี้รุ่นเลยนะเป็นหนึ่ง นะครับ200กว่าบาทก็เนี่ย กล่องรู้สึกดูดีมากเลย มันเป็นหูฟังอันแบบอันใหญ่ๆ รุ่นแรกที่ผมซื้อมาเลย นะครับ ผมไปต่อมากับเขาได้ นะครับโอ้ยอันนี้ใหม่กว่าแล้วเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าอันนี้ดีกว่า นะครับผมก็ซื้ออันนี้มาอันแรก แต่ซื้อมา2อันนะครับ นะครับเอ้าใบรับประกันล่ะ ใบรับประกันล่ะ เอาง่ายคือผมซื้อมา2-3 ปีแล้วอันนี้ นะครับหูฟังซื้อมา2-3 ปีแล้ว อันนี้ก็เพิ่งซื้อ เกือบได้ไปเปลี่ยนละใช้ไม่ได้ นะครับมี2อัน ของเคยผิด ต้องกล้องยาวตั้งนานเฮ้ย นะครับของผมกับของน้องนะ อาจจะเละๆเพราะมันใช้นานแล้วถ้าเสียบ นะครับ สาย นะครับ ถ้าเสียบ2สาย สามสายครับ3สายครับ2สายนี้เสียบใส่คอมแล้วก็ นะครับตรงนี้ด้วย เสียบตรงนี้มันจะมีไฟตรงนี้ เดี๋ยวผมไปเสียบให้ดูแป๊บนึงเอาของแป๊บนึง เนี่ย เสียบแป๊บนึง จ้าซะเหลือเกิน นะ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะเสียบให้แล้วนะ เสียงผมหรือได้ยินเสียงก็ไม่แน่ใจนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ เอาอีกสายหนึ่งดีกว่าเนี่ยครับ แป๊บหนึ่ง เป็นประมาณนี้นะฮะ มันก็จะแบบสวยนิดนึง แต่ผมเล่นในมือถือผมไม่ใส่พวกนี้เพราะว่ามันเกะกะ เวลาเล่นแล้วมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงครับ เก็บไอ้ชิ้นนี้ก่อนนะ ผมลืมพูดชื่อช่องเป็นต้นคลิป ไม่เป็นไรหรอก ช่องผมชื่อKUN XR ถ้าดูถึงตอนนี้ แสดงว่าผมพูดแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ได้ทดสอบว่ามีแสงไฟหรือเปล่า น่าจะมี ผมเห็นในรูปเนี่ย มันจะมีแบบวงตามนี้นะ เป็นวงมีแสง มันใช้กับ iPhone ได้ มันมีสายให้ต่อแบบกับ iPhone แต่ผมไม่เคยใช้ iPhone ผมเลยไม่ได้ลองนะฮะ ใช้ Android ผมไม่ได้ใช้ iOS มีภาษาไทย ภาษานู่น บราซิล อะไรสักอย่าง อังกฤษ ภาษา ทุกอย่าง ภาษาไทยก็ยังมี เฮ้ย กล้องแตกจังวะ แล้วก็ หูฟังชมพูที่เวลาไม่ได้เล่นเกมผมก็จะใส่พวกนี้ เพราะว่ามันจะไม่เจ็บหูครับ มันจะใส่ง่ายๆครับ หันมาใส่อันนี้แทน แต่มันก็พูดไมค์อะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาคุยกับเพื่อนก็ใช้หูใหญ่ๆพวกนี้ อันนี้ก็ร้อยกว่าบาท แต่มันใน Lazada ขายแบบลดราคาก็10กว่าบาท 20กว่าบาทพวกนี้ครับ เอามาใช้เล่นๆ ซื้อมาหลายๆอัน ซื้อสีชมพูมานะฮะ ผมว่า แล้วผมมีโปรเจกต์ใหม่ว่าจะสร้าง เล่าเรื่อง ความรักของผม นี่ผมมาสปอยนะเนี่ย ความรักของผมปีละครั้ง ลงปีละครั้ง เพราะว่าถ้าผมลงทุกวันเนี่ย เอาจริงๆเลยคือผมผลิตไม่ทันอ่ะ ความรัก ผมเป็นคนไม่ชอบมีความรักผมเลย ปีละครั้งดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ limited ดิ จะได้แบบ หาดูยากๆเนี่ยแบบ นานๆออกทีนะครับ Scorpion HG 8922 Scorpion HG 8941 อันนี้น่าจะใหม่กว่านะ แต่กล่องอันนี้มันเป็นแบบ กล่องลัง กล่องก็จะแบบไม่ค่อยดี มันเป็นกล่องแบบพวกกล่องลังเลย ราคามันก็ถูกกว่าด้วย ผมไม่ได้ใช้ไม้อะไรมาเลยเนี่ย ใบอะไรยังอยู่หมดนะ ไม่ได้ใช้ตั้งแต่วันนั้นเลย กล่องเก่าๆ แต่กล่องพวกนี้ก็รู้สึกดีกว่ามันไม่ใช่กระดาษลัง มันก็แพ็กเกจก็ดีกว่าเนาะมันราคาแพงกว่า อันนี้น่าจะตอบโจทย์คนสายงบน้อยนิดนึง ก็ไม่งบน้อยหรอก250 200กว่า ผมต่อเขาได้นะ250ต่อได้น้อยมากเลย พัดลมจาก Lazada มาให้รีวิวสิ ผมว่าคลิปมันนานแล้ว อ่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือไม่ก็แค่กดติดตามกับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแค่นั้นแหละ มันก็เท่ากับว่าทั้งหมดนี่หว่าไม่เป็นไรหรอกครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆเล็กๆหรือใหญ่ๆของผม ให้ผมไปถึง แสน sub ไม่100 sub แรก100 sub ผมอยากขึ้น100 sub ให้ได้ก่อน บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม